สวัสดีค่ะ วันนี้โรสก็อยู่ที่สยามPremium Outlets เราจะไปดูกันว่าวันนี้ที่สยามPremium Outlets จะมีคนมากแค่ไหน ตามไปเลยค่ะ
วันนี้โรสจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ Siam Premium Outlets กันนะคะ ในช่วงนี้เป็นช่วงที่มีการระบาดของโควิด-19 จึงมีการเว้นระยะห่างพอสมควรค่ะ ที่นี่จะอยู่ห่างจากสนามบินสุวรรณภูมิแค่ 10 นาทีเท่านั้นค่ะ พื้นที่ก็กว้างขวางใหญ่โตเลยค่ะ 150 ไร่ ก่อนที่เราจะเข้าไปเราก็จะต้องมีการเช็คอิน แล้วก็มีการตรวจวัดอุณหภูมิ พร้อมทั้งมีการล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ก่อนที่จะเข้าไปในบริเวณพื้นที่ขายของนะคะ ที่นี่ Siam Premium Outlets เนี่ยก็เปิดทุกวันค่ะ ตั้งแต่ 10 โมงจนถึง 3 ทุ่ม บรรยากาศจะเป็นยังไง ตามโรสเข้าไปชมได้เลยค่ะ
ที่เข้ามาที่ Siam Premium Outlets นี่ก็มีคนมากพอสมควรนะคะ โดยเฉพาะเมื่อกี้ที่ผ่านมาคือ Adidas ต่อแถวกัน น่าจะจำกัดคนแล้วค่ะตอนนี้ เดี๋ยวเดินไปดูร้านอื่นกันต่อค่ะ
เพื่อนๆก็จะเห็นร้านค้าเนี่ยประมาณ 200 แบรนด์นะคะ เราเดินรอบๆเนี่ยเราก็จะเห็นแบรนด์ดังๆมากมาย อย่างที่เพื่อนๆเห็นในภาพค่ะ ทั้งสินค้า luxurybrand แบรนด์ของดีไซเนอร์ต่างๆ แล้วก็ระหว่างที่เพื่อนๆเดินในบริเวณของ Siam Premium Outlets เนี่ยนะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะนั่งพักผ่อนหย่อนใจ เพราะว่าพื้นที่ที่เขาทำเอาไว้เนี่ยก็จะเป็นลักษณะของพื้นที่ธรรมชาติ มีพื้นที่สีเขียว มีสายน้ำนะคะ แล้วก็มีจุดที่เป็น เหมือนสนามเด็กเล่นให้ ลูกๆหรือว่าเด็กๆเนี่ยมาเล่นที่นี่ได้ด้วยนะคะ โรสทราบมาว่าการออกแบบ Siam Premium Outlets เนี่ยเขาก็อิงความเป็นธรรมชาติในแบบ Eco Jungle หรือป่าเชิงนิเวศนะคะ ศิลปินแล้วก็คณะทำงานเนี่ยเขาก็ร่วมกันถอดสัญลักษณ์ความเป็น Eco Jungle ออกมาเป็นงานประติมากรรมหลากหลายรูปแบบที่เราเห็นในภาพค่ะ แล้วก็เป็นการเพื่อสร้างบรรยากาศที่สวยงาม น่าเดิน แล้วก็ผ่อนคลาย ทำให้สถานที่แห่งนี้เนี่ยเวลาเพื่อนๆเดินไปเนี่ยเมื่อจะเห็นเอกลักษณ์ที่เฉพาะตัวค่ะ โรสพาเพื่อนๆเที่ยวชมภายใน 3 นาที ก็อาจจะได้เห็นแค่บรรยากาศภายนอกเท่านั้นนะคะ ลองมาเที่ยว Siam Premium Outlets ค่ะ อยู่ใกล้ๆ ไม่ไกลจากกรุงเทพ เพื่อนๆไปเที่ยวมาแล้วเป็นยังไง มาเล่าให้ฟังกันบ้างนะคะ
แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้าค่ะ